ตะกี้เราร้องเพลงเก่าไปนิดนึงเพลงต่อไปก็จะเป็นเพลงเก่าอีกนิดนึงนะครับ เพราะเราสังเกตแล้วแฟนคลับรุจกับแฟนคลับกันจะมีสองสิ่งที่คล้ายกัน อย่างแรกนะก็คือ ไม่ใช่พูดสิ่งดีๆพูดสิ่งดีๆนะครับก็คืออายุใกล้เคียงกัน แต่ว่าตะกี้ที่ออกมาเล่นเกมเนี่ยนะฮะหลายคนอาจจะบอกว่าแฟนคลับกันดูวัยลดลงนิดนึงนะดูเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วที่เหลือลุกไม่ขึ้น ล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นแต่แฟนคลับรุจเนี่ยปกติก็ลุกไม่ขึ้นอยู่แล้วนะไม่เป็นไร นะอีกอย่างนึงที่เหมือนกันคืออะไรรู้ไหม มั่นใจตัวเองไปว่า นะยโสนะ อ่ะเพลงนี้มอบให้กับแฟนคลับทั้งกันด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับรุจด้วยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะอินกับเพลงนี้ถามว่าอินเพราะอะไรคนหลงตัวเองจะชอบเพลงนี้ครับ เพลงนี้เคยใช้ประกวด The Star ครั้งแรกสุดในชีวิตเมื่อ7 ปีที่แล้ว เดี๋ยวตามใช่ไหม มันขึ้นตรงนี้หรือเปล่านะ
มีกี่คนมองเห็นสายตาที่อ่อนโยน ฉันมองเห็นเธอ
อ๋อเดี๋ยวนะเอามาอีกรอบหนึ่ง ผมว่าแล้ว นะครับ คราวที่แล้วร้องเพลงนี้ก็เข้าช้า เพลงนี้ก็เข้าช้าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนที่ประกวดเนี่ยไม่ได้ขึ้นต้น ร้องตรงฮุกเลย ร้องให้ใครฟังครับ นั่นแหละฮะเดี๋ยวรอบนี้เราจะมีพี่กิ้งกือมาอีกคนหนึ่ง อ่ะขอใหม่นะใครมั่นใจว่าตัวเองสวยนะครับช่วยกันร้องเพลงนี้ด้วยนะครับ อ่ะปรบมือหน่อย
จะมีกี่คนมองเห็นสายตาที่อ่อนโยน ฉันมองเห็นเธอ จะมีสักคนบ้างไหมเข้าใจในแบบเธอ และรู้ว่าเธอเป็นยังไง และตัวฉันเองก็มั่นใจ ว่าฉัน รู้ดี เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ
ใครมั่นใจว่าตัวเองสวยครับ ขอดูมือสูงหน่อย หลงตัวเองไม่ว่ากันเพลงนี้
เวลาเมื่อยามเธอ ข้างในเศร้ากว่านั้น ฉันมองเห็นเธอ เวลาเมื่อยามเธอยิ้มข้างในยิ่งกว่านั้น มันมากเกินใครจะเจอ ไม่มีสักคนรู้จักเธอ แต่ฉัน รู้ดี เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ
ขอเสียงคนสวยๆหน่อยได้ไหมครับ
นี่คือเหตุผลที่ยังรักเธอ ที่ตัวฉันไม่เคยเจอจากใคร อยากอยู่ตรงนี้กับเธอเรื่อยไป ไม่หวังอะไรมากกว่านี้
เดี๋ยวเราจะให้ คนที่คิดว่าสวยที่สุดในที่นี้มีใครบ้างนะตะกี้นี้ที่ออกมาเล่นเกมอะ ไปไหนแล้ว
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ขอฟังเสียงคนสวยหน่อยได้ไหมครับ ร้องไม่เป็น
คนพิเศษที่ฉันนั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ
ผมรู้แล้วทำไมร้องไม่เป็น น้องเกิดไม่ทันใช่ไหม ไม่เป็นไรนะครับ ขอมอบให้กับทุกคนที่มั่นใจในตัวเองแล้วกันนะครับโอเค